สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงลาเมนนะคะ วันนี้เรามาตลาดเช้าตอน6 โมง นกกลับบ้านมาหาน้องนับดาวนะคะ กลับมากับพ่อ วันนี้มาตลาด เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตอนเช้าๆ นี่นะคะ มากับตา ว้าว
พอเถอะเมี่ยงละ
ฮะ
เอาทางนี้กำนึงเนาะ
ผักสวยมาก
ก็แล้วเรายายไปกันเลย
โอ้ยเห็ดก็เป็นตะแกรงนะเห็ดข้อมัน
นี่ก่อนเดี๋ยว
นี่เดผักกาด
ยายเขาจะได้พักอันนี้ของเธอ
ดาว ตกอีสบ่ฝน อ๋อมันเผลอหัน อ๋อขึ้นเตียงว่ายว่าซั่น ซูซี่ เอา ขึ้นเตียงว่ายข้างแท้กระดกลงหันได้นา
นอนตีอัน เก้าอี้
พ่อก็ลงมาสิ นับดาวยังไม่ตื่นนะคะ นอนซ้ำเซา น้ำนี่บ่ได้เอามีอยู่หรอ รถคือสภาพไม่ไหวมาก ลุยเต็มที่ เมื่อแหละ เมื่อแล้วค่อยละปิด เมา เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นกด้วยนะคะ ป้าบรรยากาศตอนเช้า ดูหน้านก <laughs> โอ้รถน้องแบบว่าไม่ไหวมากเลย ลุยตั้งแต่เมื่อวาน เดี๋ยวรอนับดาวตื่นนะคะ เดี๋ยวให้ดู น้องยังไม่ตื่น น้องทำไมทำคออย่างนั้นล่ะลูก <laughs> เว่นอึงเฮงอยู่เว้ย น้องตื่นแล้วล่ะลูก ไหนดูสิ โอ้ ตื่นแล้วเหมือนนกหัวขวนเลย <laughs> บังคับน้ำนม คาบน้ำนมเว้ยน้องต้องอาบน้ำนะลูก น้องต้องอาบน้ำนะคะยิ้มเหรอ เอออารมณ์ดีอันน้องอารมณ์ดีล่ะลูกอารมณ์ดี มึงยิ้มเหรอเว้ยเฮ้ย เอ้ย อารมณ์ดีเหรอคะ ฮะ อารมณ์ดีอ่ะก็อารมณ์ดีอ่ะเอ้าหันจะให้จะเบบาดนี่ <laughs> ยิ้มแล้วก็เบบาดนี่ เอ้า กัสวะเถ อารมณ์ดีไหมลูกอ๋อมึงเห็นหน้าเบบด้วยไอ้ละอารมณ์ดีไหมคะ บังคับน้ำนมเนาะบายบาย
จักสิเลอคนก็ได้เบิ่งหัวนะเบิ่งโผมก็จักสิเลอ
นกหัวขวานเหรอเรื่องนั้นเป็นนกหัวขวานเหรอ มันห่มตั้งอะนะ อะไรคะ เอ้ยน้องเป็นหัวขวานเหรอลูกยิ้มหน่อยดูโอ้เบิ่งหุ่นหน่อยยะ ปูดนมเอาพอหน่อยพาดบ้าเอาอันนี้ปูดเลย
อะไร
อุ้ยเอาอุ้ยคนสวย
ไปไปเอ็นเอากิน
คนสวย
ผู้ใดน่ะ ผู้ใดน่ะ ใครอ่ะใครอ่ะ
เห็นนะ
ใครอ่ะ
คอกระแดงเบิดเลยโพส
ใครอ่ะ ไปหรือเอา
เอาข้าว ครีมก็ยังไม่มาเป็นผด หน้าก็เป็นผด เป็นผดหมดเลยน้องเป็นผดหมดเลย
ไปไปเอ็นเอากิน เนี่ยนะพอโอ้ยยาเข้านะ
พูดกินอะไร
ซอยเซ่
นี่โอ้คือเสือเสีย หน้าวะ หนาว เสือเสีย เย็นเลย
เย็น
ปกติเราทอดเสียได้เจ้าเราหอ <laughs> อะดึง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 อะดึงดึงอะไรเลิกแม่ดูซิทำไมทำหน้าเจ๊เละอย่างนั้นน่ะ เว้ยเว้ยหนูต้องอาบน้ำค่ะ หนูต้องอาบน้ำเหรอลูก ย้อนแสงบันนี้ดำพลึก <laughs> เอ้ย ต้องกินนมแล้วเดี๋ยว3 ชั่วโมงแล้วกินนมสักก้อนอาบน้ำ
คอแดงคอ
เออ เป็นโพส คุณนะยันบริทาครีมฮอตหรือเปล่า เนี่ย
แดงมาเลย
แดงบัวเป็นโพส เอาคอนี่มีพัง อะจึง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 อะจึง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 อย่ากวนนะคนเพิ่งตื่นนะอย่ากวนนะแม่บอกนะลูก อู้อู้ จะละบืนปะกะเลย นับดาวน้องชื่อนับดาวค่ะอะไร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นกด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยนะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็นกขอตัวลาไปแล้วนะคะเดี๋ยวไปทำกับข้าวแล้วก็พานับดาวอาบน้ำนะคะสำหรับคลิปนี้นกขอตัวลาไปแล้วนะคะบ๊ายบาย